3 4
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูทัตได้มา เจอนะคะ ต้นนี่ค่ะ ใช้ว่าต้นดาหลานะคะ แต่เป็นดาหลาที่แปลกมากค่ะ เคยแปลกยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ครูทัตเจอแต่ ดอกดาหลาสีชมพูค่ะ นี่มาเจอดอกดาหลาสีขาว สวยมาก สวยมากนี่ค่ะ ดอกเขานี่กำลังแรกแย้มเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของคือคนนี้ค่ะนี่ เจ้าของบ้านค่ะนะคะ นะคะ ตอนนี้ ตอนแรกปลูกก็ไม่ทราบว่ามันเป็นสีอะไรก็ไป ขอพันธุ์มาเขาก็เอาให้เขาว่าเป็นพันธุ์สีชมพูนะคะ แต่พอเนี่ยเพิ่งออกดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่งค่ะ เป็นดอกคู่เลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากสวยมากนะคะ นี่นะคะ จะได้เอาพันธุ์ไปปลูกแล้วค่ะนี่ สวยมากๆเลยนะคะ มีการตกแต่ง กิ่งนะคะ ขึ้นแซมกับ ต้นปาล์มนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ต้นเขาค่ะ ค่ะ ตัดแต่งนี่ หน่อกำลัง ออกเยอะนะคะ นี่ต้นนี้ก็กำลัง ดอกตูมค่ะ ไม่เคยเห็นค่ะ เคยเห็นแต่สีชมพู พอมาเห็นสีขาวนะคะ ก็ เขาสวยงามสะอาดตามากๆเลยค่ะ นะคะ ต้นดาหลานี่สามารถ กินได้นะคะ ดอกนะคะก็กินได้ค่ะเห็น เอาไปทำเป็นอาหารได้เลยนะคะ เอาไปบูชาพระก็สวยนะคะ ไปตกแต่ง กับช่อดอกไม้ต่างๆนะคะ สวยงามมากนี่ ดูไกลๆนะคะ ต้นก็สูงมากเลย นี่ลักษณะคล้ายๆกับต้น พวกต้นข่า แต่สูงมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ นำ คิดว่าเป็นของแปลกสำหรับครูทัตค่ะ เพราะเคยเห็นแต่ดาราสีชมพูนะคะ มาเจอดาราสีขาว ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ แปลกนะคะ ก็เลยนำมาให้ติดตามได้ชม กันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูทัตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ